นะฮะเรายังอยู่ที่วงการบันเทิงนะฮะของฝั่งเกาหลีนะครับที่ล่าสุดนะฮะจงบังชิงกิก็กลับมาทำกิจกรรมเหมือนเดิมแล้วครับ ดงบังชิงกิครับวงดูโอที่ประกอบไปด้วยยุนโฮและชางบินครับได้กลับมาทำกิจกรรมในวงการบันเทิงอีกครั้งโดยทั้งคู่ก็จะมีส่วนร่วมในการถ่ายทำรายการเว็บวาไรตี้โชว์โปรแกรมครับที่มีชื่อว่า Check This Book Out ส่วนสาเหตุที่ดงบังชิงกินะหายจากการทำกิจกรรมในวงการมานานหลายเดือนนะเพราะว่าเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมายุนโฮได้ตกเป็นข่าวนะไปทานอาหารแล้วก็เที่ยวกลางคืนแล้วก็เลยเวลาที่รัฐบาลกำหนดครับเนื่องจากในช่วงเวลานั้นเนี่ยสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในกรุงโซลก็รุนแรงจนภาครัฐเนี่ยต้องออกมาตรการเคอร์ฟิวให้เจ้าของกิจการปิดร้านอาหารและคลับบาร์ในเวลาสี่ทุ่มแต่ยุนโฮกลับใช้บริการจนถึงเวลาเที่ยงคืน ในช่วงที่ตกเป็นข่าวนะทาง เอส เอ็ม Entertainment ครับก็ยอมรับว่าทางตำรวจได้สอบปากคำยุนโฮถึงสาเหตุที่ว่าทำไมเขาถึงยังฝ่าฝืนเคอร์ฟิวก่อนที่ยุนโฮเนี่ยก็จะออกมาขอโทษแฟนๆในภายหลัง หลังจากนั้นครับดงบังชิกิครับก็ได้หยุดการทำกิจกรรมเป็นเวลาชั่วคราวแต่ในตอนนี้ก็ได้มีการประกาศแล้วนะครับว่ายุนโฮและชางมินก็ได้กลับมาทำงานในวงการอีกครั้งซึ่งก็ทำให้แฟนๆดีใจมากๆครับที่ได้เห็นผลงานในวงการของทั้งคู่อีก โดย Check This Book Out นะเป็นรายการ Variety Show ที่สมาชิกของดงบังชิงกิทั้งคู่นะครับจะทำงานร่วมกันกับเด็กๆเพื่อนำเรื่องราวที่เด็กๆจินตนาการมาเขียนเป็นหนังสือโดยรายการจะฉายตอนแรกในวันที่สามสิบกรกฎาคมนี้ครับ ก็มีผลงานนะแฟนๆได้ติดตามกันต่อติดตามด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ